ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Review ช่องที่คุณจะได้พบกับรีวิวที่ครอบคลุมที่สุดเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยียุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เรือรบหรืออากาศยาน และในวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับสุดยอดเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา cvn 79 ปี สองพันยี่สิบห้า cvn 79 หรือที่รู้จักกันว่า John F. Kennedy เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์รุ่นที่ สอง ในตระกูล Gerald R. Ford Class ที่ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและทันสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือ ด้วยงบประมาณการก่อสร้างกว่า สิบสามพัน ล้านดอลลาร์ cvn 79 ได้ถูกติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมายที่เปลี่ยนมาตรฐานของเรือบรรทุกเครื่องบินไปอย่างสิ้นเชิง เรือมีความยาวกว่า หนึ่งพันเก้าสิบสอง ฟุต หรือประมาณ สามร้อยสามสิบสาม เมตร และสามารถบรรทุกเครื่องบินได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ลำทั้งเครื่องบินขับไล่ F A สิบแปด Super Hornet F สามสิบห้า C Lightning ไอ ไอ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อี สอง ดี Advanced Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ เอส ซึ่งทำให้ cvn 79 สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในหลายสถานการณ์ ทั้งการป้องกันการโจมตีและการกู้ภัยทางทะเล หนึ่งในจุดเด่นสำคัญคือระบบ EMALS หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ซึ่งมาแทนที่ระบบยิงเครื่องบินแบบเก่า cvn 79 ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อยิงเครื่องบินขึ้นจากดาดฟ้า ทำให้สามารถปล่อยเครื่องบินได้รวดเร็ว นุ่มนวล และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลดแรงกระแทก และเพิ่มความแม่นยำในการปล่อยเครื่องบินแต่ละครั้ง นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดพลังงานและลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงระยะยาว cvn 79 ยังมาพร้อมกับระบบ Arresting Gear รุ่นใหม่ที่สามารถชะลอเครื่องบินลงจอดได้แม่นยำขึ้นและลดแรงกระแทก ช่วยยืดอายุการใช้งานของทั้งเครื่องบินและพื้นดาดฟ้า ระบบเรดาร์บนเรือได้รับการพัฒนาเป็นแบบ Dual Band Radar ดี บี อาร์ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและทะเลได้พร้อมกันในทุกสภาพอากาศ อีกทั้งยังมีระบบอัตโนมัติที่ช่วยให้การปฏิบัติงานของลูกเรือสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายในเรือมีพื้นที่ใช้สอยที่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ความสะดวกสบายแก่ลูกเรือจำนวนมากกว่า สี่พันห้าร้อย นายห้องพักห้องควบคุมศูนย์การสื่อสารและศูนย์บัญชาการได้รับการวางผังใหม่ให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว พร้อมด้วยระบบป้องกันความปลอดภัยไซเบอร์ที่ล้ำสมัยป้องกันการแทรกแซงจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนของ cvn 79 ใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ เอ หนึ่ง บี จำนวน สอง เครื่องซึ่งให้พลังงานมากกว่าเรือรุ่นก่อนถึง สาม เท่า และมีอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงใดๆตลอดอายุการใช้งานนั้นช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติการในทะเลได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องกลับเข้าฐานบ่อยครั้ง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบดาดฟ้าใหม่ที่เพิ่มพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติการเครื่องบินได้รวดเร็วขึ้น มีพื้นที่สำหรับเก็บอาวุธมากขึ้น รวมถึงระบบลิฟท์ที่สามารถยกเครื่องบินและยุทโธปกรณ์ขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย มีความทนทานและตอบสนองได้ดีแม้ในสภาพทะเลที่แปรปรวน การสร้าง cvn 79 ไม่ใช่เพียงแค่การต่อเรือแต่เป็นการแสดงถึงศักยภาพด้านวิศวกรรม เทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ทางทหารที่ทันสมัยของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเรือลำนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของกองทัพเรือในการปกป้องเสรีภาพและอิทธิพลทางทะเลของประเทศ ไม่ว่าจะมองจากด้านเทคโนโลยีโครงสร้างหรือสมรรถนะทางยุทธวิธี cvn 79 ถือเป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินในยุคอนาคตอย่างแท้จริง มันไม่ได้เป็นแค่เรือรบแต่เป็นฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่พร้อมสำหรับสงครามแห่งอนาคต สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบเจาะลึกเช่นนี้ และต้องการติดตามยานพาหนะเทคโนโลยีหรืออาวุธรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Review ของเราเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่น่าสนใจในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า